รักวีโก้ครับรักวีโก้เอายกคลัตช์เพิ่งยกคลัตช์ไปนี่เครื่อง2005ที่ก่อนมานี่คลัตช์หมดเนาะ
คลัตช์หมดคลัตช์ลื่นแล้วก็มีอาการสั่น
คลัตช์หมด ครับผมตอนนี้เรายกเข้าไปแล้ว
ตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้มันนิ่มไหมครับนิ่มไหม
นิ่ม ดีกว่าเก่าเยอะ
ดี กว่าเก่าเยอะเนาะ
เยอะ
ครับเดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ทุกเกียร์ดูครับมันเข้าง่ายไหม เหยียบคลัตช์แช่ไว้แล้วเข้าทุกเกียร์
ง่ายกว่าเก่าเยอะ
เข้าง่ายนะครับผม
ครับก่อนมา มีการติดขัด
มีการติดขัด โอเคครับผมเดี๋ยว
ลื่น
พี่ลองเหยียบคลัตช์ไว้เหยียบ
ครับ
ปล่อยครับ เหยียบครับ ไม่มีเสียงใต้ท้องนะพี่นะ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวพี่ลองเดินหน้าถอยหลังให้หน่อยครับ เอาเกียร์เดินหน้าไปแล้วรถถอยหลังครับ
การสั่นไม่มี
ครับผมไม่สั่นนะครับผมเอาถอยหลังมาครับ
ไม่ต้อง
โอเคนะครับพี่
นิ่ม
ไอ พี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนนทบุรี
มาจากนนทบุรี โอเคครับจบงานวีโก้2005ครับผม